มัดรวมความหล่อพระเอกดังทำอั้มต้นหอมไม่ลงจากกำแพงเมืองจีน ต้องบอกเลยว่าชื่อของ LuoYunxi ชื่อนี้มาแรงแซงทุกโค้งจริงๆ แม้แต่ซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภายังโดนตก จนลงจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้แล้ว นอนก็เพ้อ ตื่นก็เพ้อ ทำอะไรก็เพ้อ เช่นเดียวกันกับดีเจต้นหอมศกุนตลา ที่ไม่เป็นอันกินอันนอน งานการไม่ทำตามอั้มไปติดๆ ถึงขั้นโพสต์เลยว่าถึงเพื่อนๆ ชั่วโมงนี้ถ้าคิดถึงใครให้คอมา แต่ขอไม่ให้ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าฐานไถจิ้นจะจบ ฮ่าฮ่าฮ่า แฮชแท็ก ไปเที่ยวกันเลย ไม่ซีไม่ซี แฮชแท็ก ตอนที่ สามสิบเอ็ด ละ ฮึบฮึบ แฮชแท็ก กำแพงเมืองจีนมันไกลมาก เดินหน้าและถอยหลังกลับมาไม่ได้จริงๆ แฮชแท็ก อย่าว่าแต่ชวนเที่ยวเลย ทุกวันนี้น้ำท่าไม่อาบ ข้าวปลาไม่กิน งานการไม่ทำ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ๊ย เสียผู้เสียคนมากวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันว่าพระเอก LuoYunxi คนนี้เขาคือใครกัน สำหรับ LuoYunxi ชื่อภาษาอังกฤษลีโอ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หนึ่งเก้าแปดแปด จบการศึกษาเซี่ยงไฮ้ Theatre Academy เอกสาขาบัลเล่ มีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง แสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Spring of My Life ก่อนจะโด่งดังเป็นที่รู้จักในปี สองพันสิบห้า จากการแสดงเป็นน้องชายของพระเอกในละครโรแมนติกเรื่อง My Sunshine และผลงานเรื่องล่าสุดจันทาอัสดง Till the End of the Moon ประกบคู่กับนางเอกไปลู่ที่กำลังโดนตกทั้งเอเชีย